โอ้ยเนาะ
สุดเท่านั้นมาเด้อ
อยากนำเลยเนาะแน่อยู่เนาะน่ะสาว Honda เพิ่น
สาวหน่อยก็มานำเด้อบ่าวซีก็มานำเด้อสาวหน่อยเนาะ
สบายดี เอาสิขี่รถสกายแล็บไปดิม กินตำสมดอกอยู่แคมป์ของ
วิวบรรยากาศยามแลงแคมของเขาเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง สิบสองเดือนสี่เนาะ มื้อนี้ก็สิ ไปหาหนุ่มskylabคือเก่าพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นโทรสั่งมาว่าเพิ่นสิ พาไปขี่ รถskylabหยอกสาวเนาะ แล้วก็ก่อนสิไปเวลาแวะซื้ออาหารทะเลมาให้แหน่ หรือว่าจะเอาอาหารทะเลไปกินแล้วก็ไป หยอกสาวเลยประมาณนี้บ่ก็บ่ทันเข้าใจเนาะเดี๋ยวไปเบิ่ง ภาพบรรยากาศเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะทุกคนตอนนี้ก็มากับไอ้เกียว chakde แล้วก็ jonnee31 เนาะ กำลังแวะซื้ออาหารทะเลอยู่เนาะไปเบิ่งกัน
ไม่ถือตาม
โอเคโอเค
โอ้อาหารทะเลมีทุกแบบเนาะ
เอาไป
ฮะ
เอาแต่กุ้งกับ หมึกเนาะ
มึกแน่อะไรล่ะ มันมีหลายมึกมึกกล้วยบ่
ตัว
ไอ้เขียวตอนนี้ก็คักคือกันนั่นเนาะตอนเขากินมื้อนั้นเด้โลแปดสิบ
เออโตวิ โตนั่นแหละโตมัน
โอ้โตมันบ่
โตมันถือตัว
ตัวนี้หอยอีสังเด้
ไอ้แมลงภู่
แม่นซะบ่
เออ
สมว่าแมงภูเนาะแบบมันเขียวคือแมงภู
แมงภูเกียวจ้ะ
เขียวเด้อมันออกเขียวๆได้เขียว
เอาแม่ตัวเรื่องๆบ่
เออเรื่องๆเขียวๆคล้ายเบิ่งนี่ ตัวนี้เป็นหอยหอยข้าง
หอย หอยแค่หอยเออหอย
หอยข้างเป็นหอยแครง ตัวนี้หอยแครงตัวนี้ โอ้มีถูกแบบเลยเนาะอาหารทะเลทุกคน หอยข้างคือกัน เรื่องใช่ปะ
เนาะ
จะมักอีหยังในอาหารทะเล
มักทั้งเบิด
กินได้บ่เด้
กินได้เบิด
แจ่วเดี๋ยวถามได้หรือว่าอะไรหรือบ่
จากเด็ก
ว่าจะไปตำ
โอ้
โอ้ไปตามก็ไปตามบอลเจอ
ว่าจะเอากุ้งอันนี้ไปตำกับหมึก สวัสดี
พี่น้อง มานำกันแท้
ได้ละ มาต้องตั้งเองมัน
ตักเองวะ
ตักเอง
เอาโดดแล้ว โอ้ยยืนหาอยู่วะ
ตักแนวอะไรดับบาท
จับเอาโดดนะ ตัวนี้สิเป็นมึกกล้วยบ่ หรือว่าตัวใดมึกกล้วย นี่มันมึกอีสังอัน
เอาตรงตักเอง ยืดขา เอามาเกาะน้ำเนี่ยนักได้เนาะ
โอ้จับเอาตรงนั้นคือวะ
เอาผมจับ
ฮะ
จับอะไรของของเฮา
แนวละครึ่งโลบ่ สิไปตำบ่นี่ อู้บ่แก่ยากจังเลย กุ้งไม่ลายแบบ
อืม ตัวนั้นสิบห้าพันตัวนั้นเออแสนห้าสิบเลยสิบห้า ตัวนี้เท่าไหร่แสนสาม
กุ้งลายเสือตัวนี้กุ้ง
แสนห้า
กุ้งนี่ยังนี่กุ้งบางแปด สองแสนห้า
สองแสนห้า มันก็สิแสบกว่ากัน
น่าจะ เบิ่งแต่โตมันก็เป็นแสน
นะไปพอกันตอนเก็บกินนะทุกคน เท่าไหร่
แสนสิบแปดพันกีบ
โอ้จันจรใจายให้น้องวันนี้เนาะ บ่แม่ <laughs> ซื้อให้บาลีมเนาะ ไป ไปหาบาลีมกัน เอานะทุกคนนี่ก็ต้มแล้วนะ เกี่ยมไปซื้อ ซื้อแบบตัวข้าวตำแล้วมา คนคนใส่กันเนาะ ว่าเฮา ตำบ่แซ่บปานใดบ่ เอามีผู้สาวตำให้ <laughs> เอาแค่นี้แหละพี่
มันมีเพลง
บ่ทายกันแล้วข่อยมันมีเพลงนะอ้ามาเหาะจอดเทิงหาดเนี่ยเนาะ ถึงว่าเพิ่นสิซื้อ ตำสมมาใส่นี่เนาะ
พอถึงพอถึงเลย
สาวหน่อยก็มานำเด้อบ่าวซีก็มานำเด้อ
สบายดี มื้อนี้เฮาสิขี่รถ
สบายดีสาวหน่อยเนาะ
skylab ไปดิม กินตำส้มเลาะอยู่แคมป์ของทุกคนเนาะ
โอ้ ครั้งแรกบ่
แม่น ชมบรรยากาศเย็นๆ
ครั้งแรกในการ
เย็นหน่อยหน่อยหน่อย
<laughs> เอ้ยเย็น
สบายเนาะ
เอ๊ะธรรมศาสตร์ คักปันยังเหรอ
ยิ้มถ่ายพี่
นะหอดแก้มคล้องแล้วบ่เนี่ย
ขึ้นจะได้
ตำสมก็ได้นะ
ขึ้นลงอยู่
ตอนนี้เฮาก็ฮอดแคมป์ของแล้ว ทุกคน
เอามาลุ้นนำกันนะทุกคนเนาะ
จนได้เปลี่ยนเนาะ กี่นี่
จะได้เปลี่ยนซูเปอร์ใหม่
อันเลยมา
ว้า
โอ้ยเนาะ
กระสุดเท่านั้นแล้วนี่ นี่ ลงมากับสิโคเด้ได้วันเนี้ย
ตัดเลยมาสาวหน่อย
ว้าวพี่น้องมาเด้อ
อย่างนั้นเลยเนาะเนี่ยนี่เนาะสาวฮอนด้าเพิ่น
ใส่
นี่ เอส เอส เพิ่นให้
โอ้ยเรามา มากับแบบว่าคนเขากำลังกำลังหัดกายนะ
อืม
สมัยเหตุใส่ใจเขาดีว่ะ
อื้อหือ
ป๊อดพูนะ
โอ้ย
เดือดายเดือดาย
อ้าวเอาอีกแล้วจังได๋สั่งเอาไปก่อน
อ่ามาเลยพี่น้อง
เนาะกินอยู่เฮือนกินอยู่หันก็บ่คักเนาะ
มาเด้อ
กินอยู่ใจกับบ่ค่ะคือมันกินอยู่
อืม
โอ้งามไปดีว่ะวิว
ว่ามันได้บรรยากาศมันดีนะอาหาร
อ่า
เบิ่งตะเวนตกดิน
มันก็แซ่บ
อ๋อ ธรรมศาสตร์สมบ่
อะไรอะไรมาหาเนี่ย
<laughs> สิง่ายนะ
<laughs> เอา
แย่เลย
เอาเบิ้งดาวสี
อืมมามามา
ไอ้คนกับบักได้หลายเนาะ
ติ๊กต็อก
มานั่ง
ถ่ายลงเฟซ ถ่ายทางตัก
Sorry
เออสวัสดี
มานั่งกินอ่างคนออกกำลังกายเนาะ เขาออกกำลังกายเพื่อสิลดหุ่นแต่ว่า
เขามากินโซ่เขา
เออกินให้เขาอยาก
พออยากนำเนาะ
จะมูอีน่ายนี่แซ่บเนาะ
อืม
สมมาเศร้าหาพันอีเนาะ
เบิ่งตะเว็นตกดินโอ้ สีนี่
บรรยากาศแคมป์ของเนาะเมืองปากเซ ตา <laughs> ไอ้เหี้ย
เด้
หือ
อ่ะตะเวนตกดิน กินตำสม มันก็สุดยอดตัวแล้วเว้ย
นี่ได้ไม่ถูกไอ้เขียว
บ่
ใส่เพลงบ่ได้เนาะ
มันเป็นหยัง
โอ้ใส่เพลงบ่ได้เนาะ
มันเฮ็ดใหม่บ่
วิวบรรยากาศยามแลงแคมป์ของเนาะพี่น้องเอ้ย
เอาไม่ยัง มันจะเขียนไม่กะ
ของวัดตรับน้ำ
กูบ่มีหมู่นะอยู่คาเฟ่
แม่เหรอ
ปล่อยคำลงได้ผู้สาวผู้แส เป็นไงมาสิ มาสิมาสิ
รักแปดเด้อ
โอ้
นักแฟนวันสาว
แฟนนี่โต หรือว่าผู้ใด
บอกอยู่บ้านน้อง แปดเด้อนะสาวเด้อ
นั่งโง่คนเดียวอีกแล้วนี่
แฟนไอ้โต
โอ้
โอ้
โหบักกะเบ๊ะใหญ่
หมอเนี่ย หมอนี่คุ้มแถวนี่ได้มามาได้เห็นว่านั่นแน่หมอเนี่ย
มีหาง
เหรอ
คุมซอยเลยเนาะ
ฮะ
คุมซอยเลยเนาะหมอนี่ กดสวบข้าว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป ไปกลับบ้านแล้ววะเนี่ย
ฮะ บอ
ไปจะไหนจันจออิ่มบ่
อิ่ม
ตรวจนะ
อยากให้มีจักสิจักเดือนหนึ่งเด้เนาะ คือสิอ้วนโดนไว้
ที่แหละ
มือไหน
มันโพดเนาะโอ้วันนี้
เดี๋ยวยังจะมาถือไว้ปะเนี่ย
อ่ะไปไปก่อน
จะมาเอาไว้แต่
รักแปดเด้อ
ฮะ
รักแปดรักแปด
รักแปดไป
โอ้
ฮ่าฮ่า
มันออกเท่าไหร่ฮะ
โอ้ไป
ไปกันเด้อ
เตะบานเนาะจันจอนไปเตะบานจบงานปิดอยู่บ่ล่ะ โอ้ยโอ้ยถอยถอย ถอยเนาะ
อยู่อยู่ไม่นาน
ไป yes อ่าทุกคน สำหรับการขี่รถสกายแล็บหล่อกินตำสมมาเนี่ยเนาะ เข้มของ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย
เอาสิตอนนี้สิไปใช้ต่อว่าซิด
ตอนนี้ก็สิไปฮับโกโปรจากไอโซพนาเนาะไอโซพนาว่าสิให้โกโปรแปดเพื่อ เพื่อต่อยอดไปต่อยอดเพิ่นว่า แต่ว่าคลิปนี้สิไปต่อไป อี พี สองเลยซะว่าสิจบคลิปตัวนี้ก่อนเนาะแล้วพอกันเนาะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อไปเบิ่งคลิปต่อไปกันเนาะบ๊ายบาย